สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางนะคะ กลุ่มเครือข่ายชาวสวนยางพารานะคะ กยทร้อง ดี เอส ไอ รับยางเถื่อนเป็นคดีพิเศษนะคะ หลังเสียหายหลายหมื่นล้านบาทค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับประธานเครือข่ายสถาบันชาวสวนยางภาคอีสานตอนล่างนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางเครือข่ายได้มายื่นหนังสือถึงอธิกรมบดี ถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ หรือว่า ดี เอส ไอ โดยมีนางสาวอรุณศรีนะคะ ผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษ กรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นผู้แทน ดี เอส ไอ ได้รับมอบหนังสือนะคะ สืบเนื่องจากเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพาราแห่งประเทศไทย ได้ติดตามการทำงานของคณะปราบปรามยางเถื่อนที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แต่งตั้งขึ้นค่ะ พร้อมกับมีข่าวการจับกุมได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งการจับกุมนั้นนะคะ บางครั้งก็ได้จำนวนปริมาณครั้งละมากมายนะคะ คราวละ เจ็ด คันรถพ่วงเป็นอย่างน้อย สอบถามจากเจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทยแล้วนะคะ ทราบว่ามีการจับกุมตามตะเข็บชายแดนนะคะจำนวนมาก และก็จับกุมจากผู้รับซื้อยางเถื่อนด้วยที่เปิดรับซื้อตามแนวชายแดนได้อย่างต่อเนื่องค่ะ และก็สิ่งที่สำคัญมีการจับกุมจากโรงงานแปรรูปยางบริษัทสหกรณ์ต่างๆนะคะ และก็ได้อีกจำนวนมากด้วย พร้อมกับรับทราบว่ามีทหารได้จับกุมระหว่างข้ามแดนอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งระยะทางตลอดแนวชายแดน สองพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ รวมถึงมีการจับกุมได้มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท และในอดีตที่ผ่านมาก็คงมีมูลค่ามากกว่านี้แน่นอน เรื่องดังกล่าวนะคะ ก็คือสาเหตุที่ทำให้ราคายางพาราตกต่ำนั่นเอง ส่งผลให้เกษตรกรชาวสวนยางพาราได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ก็คือเป็นเวลานานแล้วนะคะ ซึ่งนายเกศักดิ์นะคะ กล่าวว่าอย่างไรก็ดีสุดท้ายเกษตรกรชาวสวนยาง ก็เกิดความวิตกกังวลค่ะ เมื่อเกิดมีข่าวลือหนาหูนะคะว่าผู้ที่มีอิทธิพลพยายามระงับการสืบสวนคดีนี้ไว้ โดยการเตะถ่วงยื้อเวลาและก็ยังไม่ให้รับเป็นคดีพิเศษนะคะ จึงมาให้กำลังใจ ดี เอส ไอ ในการปราบปรามยางเถื่อน และให้รับเป็นคดีพิเศษด้วยเพื่อที่จะเพื่อที่จะเร่งรัดในการดำเนินคดีกับผู้ที่ทำผิดกฎหมายให้ถึงที่สุดโดยเร็วค่ะ ก็คือความเดือดร้อนนะคะ ถึงชาวสวนยางก็คือช่วงนี้ราคายางพาราตกต่ำเป็นอย่างมากนะคะ